สวัสดีเช้าวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลเพียงเล็กน้อยมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะมีรายการไหนที่ลงทำการแข่งขันกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขันและมาอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพซึ่งวันนี้มีเกมของรอบ แปด ทีมสุดท้าย ลงแข่งขันกันอีก สอง คู่ โดยคู่แรกเป็นฝรั่งเศสเอาชนะปารากวัยไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง และคาซัคสถานแพ้อาร์เจนตินาไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หก ทำให้ทั้งฝรั่งเศสและอาร์เจนตินาจะได้ผ่านเข้าสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายต่อไปครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งวันนี้ก็มีเกมนัดที่ หก ของฤดูกาลลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ และผลเป็น เอ เอฟ ซี บอร์นมัธเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ ซึ่งจากการเก็บ สาม คะแนนในนัดล่าสุด ทำให้ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธขยับขึ้นมารั้งอันดับ สิบเอ็ด ของตารางโดยเก็บเพิ่มเป็น แปด คะแนน ส่วนเซาท์แฮมป์ตันยังคงรั้งอันดับ สิบเก้า ของตารางโดยมีเพียง หนึ่ง คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ และผลเป็นปาม่าแพ้กายารีไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สาม ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันครับ ซึ่งจากการเก็บ สาม คะแนนในนัดล่าสุด ทำให้กายารีขยับขึ้นมารั้งอันดับ สิบหก โดยเก็บเพิ่มเป็น ห้า คะแนน ส่วนปาม่ายังคงรั้งอันดับ สิบห้า เช่นเดิม โดยมี ห้า คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ และผลการแข่งขันเป็นบียาเรเอาเอาชนะลาสพาลมาสไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนลาลีกาสเปนกันครับ ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นบาร์เซโลนาที่มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสองเรอัลมาดริด สิบแปด คะแนน อันดับสามบียาเรอัล สิบเจ็ด คะแนน อันดับสี่แอตเลติโกมาดริด สิบหก คะแนน และอันดับห้าเป็นทางแอตเลติกบิลเบาที่มี สิบสี่ คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมราลีกาโปรตุเกส ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ครับ และผลการแข่งขันเป็น เอ วี เอส ฟุตบอลซาเสมอกันกับฟาเรนเซ่ไปแบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีกกันบ้างครับ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ และผลเป็นเคเซเรสปอร์แพ้เบซิกตัสไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ สาม ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนตุรกีซูเปอร์ลีกกันครับ ซึ่งจ่าฝูงเป็นกาลาตาซารายที่มี สิบเก้า คะแนน อันดับสองเฟเนบาเช่ สิบหก คะแนน อันดับสามเบซิกตัส สิบหก คะแนน อันดับสี่ซัมซันสปอร์ สิบห้า คะแนน และอันดับห้าเป็นอิสตันบูลบูยุกเซกที่มี สิบสาม คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทกันบ้างครับ ซึ่งวันนี้ก็มีเกมของรอบแบ่งกลุ่มลงแข่งขันกันไป สี่ คู่ โดยคู่แรกเป็นอัลวาเซลแพ้อัลอาลีไปศูนย์ประตูต่อสอง อัลซาดเอาชนะเอสเตกาวไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ เพอร์ซิโปลิสเสมอกับปักตากรหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และอัลนัสเซอร์เอาชนะอัลรยานไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ และมาดูสรุปตารางคะแนน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกกันครับ โดยในสายตะวันตก อันดับหนึ่งเป็นอัลอาลีที่มี หก คะแนน อันดับสองอัลซาดมี สี่ คะแนน อันดับสามอัลนัสเซอร์มี สี่ คะแนน อันดับสี่อัลฮิลาลสามคะแนน และอันดับห้าเป็นทางเอสเตกาวที่มี สาม คะแนนเช่นกันครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลสวีเดนออสเวนคาลีก ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไป สอง คู่ โดยคู่แรกเป็นบอมมาปอดคาน่าเอาชนะวาสเทรัสไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง และ ไอ เอฟ เค โกเตเบิร์กเอาชนะ จี เอ ไอ เอส โกเตเบิร์กไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนสวีเดนออสเวนคาลีกกันครับ ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นโมโมที่มี ห้าสิบหก คะแนน อันดับสองเยอร์กาเดน สี่สิบหก คะแนน อันดับสาม เอ ไอ เค โซนา สี่สิบห้า คะแนน อันดับสี่ฮัมมาบี้ สี่สิบสี่ คะแนน และอันดับห้าเป็นทาง เอฟ บอกที่มี สี่สิบเอ็ด คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซรีบีอิตาลี ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป สอง คู่ โดยคู่แรกเป็นซุติโรอัลโตแพ้ปาเลโมไป หนึ่ง ประตูต่อสาม และเบรสชาเอาชนะเครโมเนเซ่ไปได้ สาม ประตูต่อสอง ครับ และมาอัปเดตตารางคะแนนกัลโช่เซรีบีอิตาลีกันครับ ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นปิซ่าที่มี สิบหก คะแนน อันดับสองสเปเซีย สิบสาม คะแนน อันดับสามเบรสชา สิบสอง คะแนน อันดับสี่ซาซูโอโล สิบสอง คะแนน และอันดับห้าเป็นทางเซเซนาที่มี สิบเอ็ด คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปน ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็นราซิ่งซานตาแดแพ้คาทาเกนาไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสอง ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิชีลีกเนเธอร์แลนด์ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันไป สอง คู่ โดยคู่แรกเป็นยอง พี เอส วี ไอ โฮเฟนแพ้เฮลมอนสปอร์ตไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสาม และยองอาแจกแพ้ดอเรสไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งครับ และมาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศส ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันเพียงคู่เดียว และผลเป็นแกงกองเอาชนะกองไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ